ผลผลิต ดีกว่าปีที่แล้วเยอะเลย
เยอะ เยอะกว่าปีแล้วหลายเท่าเราปลูกต้นเดียวเราก็ต้องฉีดยาเราปลูก3ต้นเราก็ต้องฉีดยาธรรมดามันจะมีไอ้ผึกขาวๆ
อ๋อ ใช่มันจะมีแบบ
นะเพี้ยแป้ง
ติดๆอยู่ตามโคนทุเรียนใช่พวกเพลี้ยแป้งพวกนี้
อันนี้มันไม่มี
สวัสดีครับลุงครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมชื่อทองมีสมศักดิ์อยู่ตำบลวังใหม่ อำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรี
มีเนื้อที่ทั้งหมดกี่ไร่ครับคุณลุง
เนื้อที่ประมาณมันก็25ไร่ปลูกทุเรียนหมอนทองทั้งหมดครับ
แล้วต้นทุเรียนนี้ปลูกมากี่ปีแล้วนะครับ
นี่6 ปี
เป็นผลผลิตปีที่เท่าไหร่ครับ
ปีที่2ครับ
ปีที่สอง
ครับ
ทุเรียนเนี่ยดูแลยากจริงไหมครับลุง
โอ้ยดูแลยากโอ้ยมันต้องทำยังไงอ่ะมันจะต้องทำดินให้ดีมันต้องเอาแมคโครเล็กมาพรวนโคนให้ลึกๆแล้วค่อยปลูกยกโคกหน่อยๆแล้วมันก็ดูแลเอาหาหน้าดินมาใส่เรื่อยๆ
ผลผลิต ดีกว่าปีที่แล้วเยอะเลย
เยอะ
อืม
เยอะกว่าปีแล้ว
อ๋อ
หลายเท่า
อ๋อแล้วอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ครับจะมีคนมารับหรือว่าเราเอาไปขายเองครับ
เราตัดเองก็ได้ตัดไปส่งลงหรือว่าแล้วแต่
อืม
ดูให้เขาเข้ามาดูว่าราคามันจะเป็นแบบไหน
อ๋อ มันมีปัญหาอะไรไหมครับในการทำสวนทุเรียน
มันก็มีปัญหาแหละปัญหาผึกมันมีหมดแหละมันมีใบติดใบผึกเพี้ยจักจั่นเพี้ยหลายอย่างมันมีทุกอย่างแหละโรครากเน่า
อืม อ๋อเอาแล้วแต่ก่อนคุณลุงใช้ยังไงแก้ปัญหาครับ
ก็ฉีดยาแล้วก็เอายาทีแรกเอายาจับใบมาใส่ มันก็ซึมไม่ดี มันก็เลยดูในเน็ตพอดีเจอแอร์โฟร์ก็เลยสั่งทีแรกสั่งมาขวดเล็ก
อืม ครับ
มาลองขวดหนึ่งแล้วก็ว่ามันฉีดแล้วมันดีก็เลยสั่งมาเรื่อยๆมาฉีด
ฉีดตั้งแต่ตอนไหนครับช่วงฤดูการทำงาน ฤดูกาลของมันปุ๊บก็เริ่มฉีดรอไว้เลยใช่ไหมครับ
ฉีดดอกเอามาเนี่ยเอามาฉีดตอนสั่งมาน่ะสั่งมาฉีดดอก
อืม
ฉีดดอกฉีดใบตอนที่ทุเรียนออกดอกเนี่ยเอามาฉีดแล้วมันก็ได้ผล
ครับ อ๋อ
คือว่ามันไม่มีอะไรมากวนไงเนี่ยมันหนามมันสวยดี
มันไม่มีมดไม่มีอะไรมา
ไม่มี
ผิวมันเสียเนาะ
ไม่มี มดไม่มี
ระหว่างก่อนใช้กับหลังใช้ครับมันมีความแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
แต่ก่อนที่จะใช้เลยเนี่ยลองเอาใส่ป๊อกกี้ฉีดดูที่ลูกเล็กๆอ่ะดูด้วยว่ามันแตกตัวดีไหม
ครับ
คราวนี้พอฉีดเข้าไปปั๊บเนี่ยมันเป็นละอองเนี่ยมันก็จะแตกตัวซึมไปเลยมันก็ซึมเข้าไปแล้วยาเนี่ย มันจะมาจับไวกว่าจับไว้อย่างอื่นมันจะเข้าไม่ถึง มันมาช้าแล้วมันไม่ซึมมันไม่แตกตัวไง
คุณลุงปลูก3ต้นติดกันอันนี้เพราะอะไรครับ
3ต้นติดกันเนี่ย มันดีอย่างหนึ่งคือว่าถึงเวลาเอาลูกเนี่ยถ้าเราปลูกต้นเดียวใช่ไหมมันก็จะเอาลูกได้สัก25ลูก30ลูกเราปลูกต้นเดียวเราก็ต้องฉีดยาเราปลูก3ต้นเราก็ต้องฉีดยาไม่ฉีดยามันก็เหมือนกับเราฉีดไปทางนี้แล้วก็กลับทางนู้นมันก็เหมือนกันแล้วฉีดต้นเดียวมันก็เหมือนกันมันกันลมได้นะโยงไว้นะลมมาปั๊บมันก็จะลู่มาปะทะกันมันก็จะค้ำกันถ้าเกิดว่าทุเรียนเนี่ย5 ปีกว่าเนี่ยถ้าเกิดเราเอาไว้ต้นเดียวนี่เต็มที่ก็จะได้สักไม่เกิน30ลูก30ลูกบางทีต้นมันก็จะโทรมอีกต่างหากแต่นี้เราไว้ตก60กว่าเนี่ย
อยากให้ลุงลองฝากกับเพื่อนๆเกษตรกรนะครับ
มันก็ใช้แล้วมันก็ดีเนี่ยเขาจะกล้าใช้กันแล้วไม่ล่ะคนมันไม่เคยใช้มันก็คิดว่ามันใช้แล้วมันแพงมั่งอะไรมั่งแต่มันก็1,000 ลิตรมันก็แค่200 ซีซีแต่อย่างอื่นนะ1,000 ลิตรเราก็ต้องใส่ไปถึงบางทีครึ่งลิตร
คือเราจ่ายแพงกว่านะแต่ผลผลิตเราดีกว่า
ก็ใช่ไงก็ดูนี่นะมันไม่มีอะไรมาจับ
ใช่ครับ
ธรรมดามันจะมีไอ้ผึกขาวๆ
ใช่มันจะมีแบบ
นะ
ติดๆอยู่ตามต้นทุเรียนใช่พวกเพี้ยแป้ง
อันนี้มันไม่มี
ให้คะแนนหน่อยว่าผลิตภัณฑ์ เอฟอช เนี่ยถ้า1 ถึง 10เนี่ยคุณลุงให้กี่คะแนนครับ
มันก็น่าจะถึง10นะ เพราะว่าฉีดแล้วมันได้ผลนะมันประหยัดยาด้วย
มีลงเข้ามาเนี่ยมาเหมาสวนลุงเนี่ยลุงคิดว่าลุงจะขายเขาโลเท่าไหร่
ก็ไม่ต่ำกว่า190
ลุงก็เศรษฐีเลยดิเศรษฐีย่อม
มันไม่เป็นหรอก
โอ้ไม่เป็นได้ไงดกขนาดนี้
อ๋อ
แน่นอนอยู่แล้ว วันนี้ผมก็ขอบคุณลุงนะครับที่อุตส่าห์ให้ความรู้เกี่ยวกับการบำรุงดูแลต้นทุเรียนเนาะผมมีของมาฝากคุณลุงนะเดี๋ยวคุณลุงรอผมแป๊บนึงเดี๋ยวผมเอาของมาให้สักครู่ครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์จาก เอฟอช นะครับที่มามอบให้กับคุณลุงนะครับเป็นผลิตภัณฑ์จาก เอฟอช ให้คุณลุงทดลองใช้ดู
ครับ
ครับผม
เอฟอช เยี่ยมครับ